ครับเรามาติดตามจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับ เราก็มาดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่า ตัวที่ใส่3ขวดนะก็แดงขึ้นมากแล้วนะครับ ส่วนอีก3ขวดที่ยังไม่ใส่นี่ก็เริ่มแดงนะครับ ขวดกลางเนี่ยจะแดงเยอะมากเลยนะครับ แดงดีเลยนะฮะ นี่ฮะวันที่4แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะเราก็จะมาเขย่าขวดนิดนึงนะครับ ว่า หัวเชื้อที่ผมใส่เนี่ยมันจะเป็นออกทางสีน้ำตาลสีม่วงนะครับ มันจะไม่ใช่สีแดงแดงแจ๋ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ครับนี่ก็วันที่4แล้วเนาะนะครับ ก็จะ มาติดตามให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ